เจ้า อันนี้เป๋นยำหน่อไม้ส้มเจ้า กิ๋นกับใบก้อมก้อ บะถั่ว แล้วก็บะเขือเจ้า เดี๋ยวไปดูวิธีทำกั๋นได้เจ้า เจ้า วันนี้เฮาจะยำหน่อไม้ส้มเจ้า อันนี้เป๋นหน่อไม้ตี้เฮาดองเมื่อวันนั้นเจ้า เอาน้ำทิ้งเลยเจ้า เพราะว่าถ้าใส่น้ำตวยมันจะส้มล้ำไป น้ำเดือดแล้วเฮาก็เอาหน่อลงต้มเจ้า หน่อละไว้นี่ แล้วเดี๋ยวเฮาไปเก็บพริกกับก้อมก้อเจ้า นี่เฮาจะเก็บก้อมก้อเจ้า หรือว่าใบแมงลักเจ้า เฮาก็เอาพริกกับหอมขาวมาคั่วเจ้า เจ้า คั่วขนาดนี้ก็พอแล้วเจ้า หน่อนี่เฮาต้มประมาณ 15 นาทีก็ใช้ได้แล้วเจ้า ต๋ำน้ำพริกนะเจ้า อันดับแรกนี่เฮาจะโขลกกระเทียมก่อนเจ้า เพราะว่าเฮาจะเอาไปเจียว แล้วก็เฮาเอาพริกกับกระเทียมตี้เฮาคั่วตะกี้นี้ต๋ามเลยเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าเจ้า นี่เป๋นน้ำปลาร้าต้มสุก เสร็จแล้วก็เอาหน่อไม้ตี้เฮาต้มเรียบร้อยแล้ว เทใส่เลยเจ้า ชูรสเหียหน้อยเจ้า อันนี้ปรุงต๋ามชอบเลยเจ้า เจ้า เหมาะขนาดเลย เดี๋ยวเฮาเอาไปจ่าวน้ำมันแหมกำ เสร็จแล้วก็เอาหน่อลงเจ้า โอเค เรียบร้อยแล้วเจ้า เฮาก็ใส่ใบก้อมก้อเจ้า โอเค แล้วก็ปิดไฟ ใบก้อมก้อนี่กิ๋นกับตวยก็ได้เจ้า โอเค เรียบร้อยแล้วเจ้า ยำหน่อไม้ส้มเจ้า